สวัสดีครับ พบกับเกม RoV อีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็จะมาโซโล่เดี่ยวอีกครั้งนะครับผม มาครับ เดี๋ยวเราจะลุยกันเลยครับผม เดี๋ยวผมจะขอเป็นเลน carry นะครับ แล้วก็ mage นะครับ ลุยเลยครับ
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ผมว่าผมจะเล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตัว Bonnie นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะเล่น Bonnie ให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอก่อนเลยครับ ได้หรือเปล่า เอาได้ด้วย ครับ
Call my name if you need help.
Bonnie นะครับ เป็นตัวละครที่สวยนะครับ ถ้าเล่นดีๆนี่ก็เก่งเลยนะครับ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที
คุณกำลังตีป้อมหลอนๆในอาร์
ไปครับ
โอ วี
ไปลุยกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
I don't know the rules, but I just have to win, right? Easy.
Peasy. Ta-da! Surprise! Faster! Faster! They need me!
อะไร อะไร ปาเข้าไป อืม อิกกี้ก็ปากลับเหมือนกันนะครับ <laughs>
We'll overwhelm them with our numbers and spirit. <laughs> Yeah! Hey, let's get them! Life is great now. But I miss the days when I used to roam the city with my friends. Ta-da! Surprise! Gotcha!
นั่นแน่ ทำอะไร
Get behind me!
จังหวะนี้ผมว่าไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ
An ally has been defeated.
กดสกิลสองเข้าไปครับ ปา
Faster! Faster! They need me!
อืม
กลับไปกันบ้านก่อน
What's that on your nose?
ค่อยๆทำเกมไปครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
Hey! Let's get them!
An enemy has been defeated.
อ้าว มาดิ ไฮยาเตะ มา
Bye!
ตายไหม ตายไหม โอ้โห อื้อหือ ผมก็เกือบตายเหมือนกัน กลับก่อนดีกว่าครับ
Keep up and don't cramp my style.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Get behind me.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม จังหวะนี้ยังไง ช่วยทันไหม ไม่ทัน
ขอโทษด้วย
I hate those who prey on the weak.
Ugh, I always take my friends with me, and this time is no exception.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Got this. Keep up, and don't cramp my style. Ta-da! Surprise!
An ally has been defeated.
จังหวะนี้ผมว่ารีบไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ
ถูกโจมตี
I got this.
An ally has been defeated.
อันติไม่ครับผม ใจเย็นๆครับ ปาไปก่อน อันติลงไปครับ
Ready?
ไม่กล้าเข้ามา ไฮยาเตะยังไง
ถูกโจมตี
อย่า รักป้อมเท่าชีวิตครับ <laughs>
กำลังไป
I hate those.
An enemy has been defeated.
เอาจังหวะนี้ยังไงไฮยาเตะ
That was a glitch in the system.
ตายครับ
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มาหลอดเดินเข้ามาครับ มาหลอดยังไง
ถูกโจมตี
กดอันติเข้าไปครับ เอามีไทชิมาซ้อน มาหลอดโดดมา มาหลอดตายครับ
Defeated.
มาสิ มา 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 มาเลยมา โอ้โห อิก อิกกี้อันติใส่ผม หืม
On your nose.
ช่วยด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โห ไทชิ โอ้โห กะเอาผมตายจริงๆครับ ไทชินี่ ไม่รู้ว่าแค้นอะไรผมมา <laughs>
Defeated an enemy. An ally has been defeated. ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
Pew pew! I'm back!
Ultimate.
My toys might look shabby, but they are products of
เอาครับ จังหวะนี้วางอันติเข้าไปครับ
is angry!
โอ้ไทชิโดดเข้ามา โอ้โห กะฆ่าผมจริงๆครับ ไทชินี่
Shut down.
สงสัยจะแค้นฝังหุ่นนะครับ
Double kill.
เดินตามไปดูครับ เดินตามไปดูยังไง
What's that on your nose?
มา
Triple kill.
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนครับ ไม่ทันครับ
Shut down.
Get
Your team has destroyed a tower.
Wow, a new toy!
Your team has destroyed a tower.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Life is great now. But I miss the days when I used to roam the city with my friends.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
An enemy has been defeated.
We'll overwhelm them with our numbers and spirit. <laughs>
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เอาจังหวะนี้ครับ
ป้อมเลน
กด skill หนึ่งครับ วาง ulti skill หนึ่งทีครับ ระเบิด
กำลังไป
เอายังไงครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถือว่าดีครับผม
Has been defeated. Your tower has been destroyed.
โอ้ หยานไปไวมากครับ
ป้อมด้วย
เราก็ต้องตามครับ
I do not leave any of my friends behind.
อ่ะ จังหวะนี้หยานครับ กดอันติใส่หยานเข้าไปครับ ระเบิดเข้าไป หยานบอกจะตามมา ผมฟิกหนี กดเข้าไป โอ้โหครับ
Defeated.
ถือว่าสวยครับ
Kill.
ขอกลับบ้านก่อนครับ <laughs>
We'll overwhelm them with our numbers and spirit. <laughs> Yeah!
Shut down. An enemy has been defeated.
Dark Slayer has been defeated.
Toy!
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Hey, let's get them!
An enemy has been defeated.
Ugh, I always take my friends with me, and this time is no exception.
Your team has destroyed a tower.
มาไทชิ ไทชิบอกข้าแค้นเจ้าเหลือเกิน หนีครับ หนีไปไหน หนีไปไหน เรียบร้อย หยานบอกไม่กล้าเข้ามาหลอดกระโดดมา ฟาดผม เอาครับ ไม่รอดครับ ไปต่อปลาหมึก
My toys.
ป้อมนี้ต้องได้หรือเปล่าครับ โอ้ครับ จังหวะนัวครับ สวยครับ อิกกี้ก็ตายไปอีกหนึ่งศพ ฮายาเตะยังไงโดนสกัด
Defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed
โห แบบนี้ชนะแน่นอนครับ เกมนี้ ฮายาเตะบอกไม่กล้าเข้า กดวางอันติเข้าไปครับ จังหวะนัว
Has been defeated.
เรียบร้อย อือหือ มาหลอดบอกผมโดนลุม ไม่เหลือครับ ชนะครับผม เอ็ม วี พี ได้แก่โอเมนนะครับ คะแนนครับก็ได้ สิบจุดสาม ก็ถือว่าดีนะครับ โอเคอยู่ ไม่เลวครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปจนจนจบนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ